น้องผิง
มาแล้วจ้า
รู้งานจริงๆ
แน่นอน
จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าหน่อย
ได้เลย คันนี้เอาไปที่
เท่าไหร่เนาะ
ส่วนลด 30,000 บาท
จัดให้เลย
ตามนี้
30,000อ่ะจากราคาเต็มอยู่ 499,000 บาท ปี 2018 นะครับจด 19 ลดไปเลย 30,000 เหลือ 469,000 บาท ผ่อน 6 ปีอยู่ที่ 9,458 บาทนะ 6 ปีผ่อนยาวๆเลย เป็น Isuzu All New 1.9 Cab 4 เกียร์ manual นะครับ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ข้างๆ มาพร้อมกับล้อแม็กที่ 37 ยอดนิยมเลย ยาง NT 420 ประตูเป็นคาร์บอนหมดเลย 4 บานนะครับของอากานะ
เดี๋ยวก่อน อย่าลืมรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะ
เครื่องเกียร์ 1 ปี 10,000 โลเหมือนเดิมนะครับย้ำเหลือเกินนะ หัวเกียร์เป็นไทเทเนียมนะครับ 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง แอร์แบ็กได้มาคู่หนึ่ง Defi ชุดใหญ่บูทหน้าน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ดูทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดทั้ง 4 บานเลยนะครับ คันนี้ขอบอกเลยนะครับ น่าใช้สุดๆ เป็น 4 ประตูแต่งสูงมาเรียบร้อยแล้ว เลขไมล์อยู่ที่ 77,000 นะครับ ราคาเต็มอยู่ 499,000 บาท จัดโปรโมชั่นลดไป 30,000 เหลือ 469,000 บาท ตามนั้น